สวัสดีครับ วันนี้ผอ.สมเดชชวนมาทำน้ำยาล้างจานนะฮะ วันนี้ ทำชุดน้ำยาล้างจาน สิบห้า ลิตรนะครับ เดี๋ยวเตรียมน้ำสะอาดก่อนนี้เป็นน้ำกรองนะฮะ กรองจากเครื่องกรอง เตรียมน้ำประมาณสัก สิบสอง ลิตรนะครับ ก็ ทำ เกือบมืดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ทำสองอย่างเนี่ย น้ำยาซักผ้าชุด ยี่สิบ ลิตร กับน้ำยาล้างจานชุด สิบห้า ลิตร เดี๋ยวลง เอ่อ เอ็น เจ็ดสิบ นะ เอ็น เจ็ดสิบ กับ ลาส นะ สองอย่างเนี่ย เอ็น เจ็ดสิบ นี่ นะครับ หนึ่งกิโล ลาส หนึ่งกิโล นะคนทั้งสองอย่างให้เข้ากันก่อน นะครับ คนจนเข้ากันดี แล้วก็ น้ำ ค่อยๆลง เนี่ยคนไปเพลินๆนานนะครับ ทำครั้งหนึ่งเนี่ยลืม ลืมเลย ว่ามันหมดตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้ตัว เพราะว่าใช้นานมากนะ สามเดือนสี่เดือนถึงจะหมด นะครับ เนี่ยทำใช้อย่างนี้มาเป็นสิบปีแล้ว นะครับ เนี่ยแล้วคนสองอย่างเนี่ยเอาเข้ากันดีแล้วน้ำค่อยๆลงคนไปด้วยเทน้ำค่อยๆไปด้วย อ่า จนน้ำหมดแหละนะเหลือไว้นิดหน่อย นะสำหรับผสมสีมั่ง นะหรือทำผสมสีเข้าไว้ก่อนนะ เนี่ยน้ำยากันเสีย นะสารก็เรียกสารกันเสีย น้ำยาน้ำล้างจานชุดนี้ไม่ได้สั่งกลิ่นมานะเพราะว่าที่บ้านมีมะนาวเยอะ นะใช้ น้ำมะนาวผสมไป นะครับ แล้วก็ใส่ ผงข้น นะใส่ผงข้นลงไปทีละน้อย นะพร้อมกับคนไปด้วยนี่แหละ นะครับ ได้กำลังข้อเนี่ย นะไปนี่สุดท้ายก็ลงสีเหลือง นะต้องแยกกันนะ สี สีฟ้านี่น้ำยาซักผ้าสีเหลืองน้ำยาล้างจาน นะคราวก่อน เอ่อ ขอสีฟ้ามานะสั่งสีฟ้ามาเลยงงครับงง อย่างนี้ นะครับ คนเสร็จแล้วก็นี่มีคนช่วยแล้ว นะแล้วก็ทิ้งไว้สักหนึ่งคืนตั้งไว้อย่างนี้แน่ ไม่มีฝนแล้วนะเอาฝาปิดก็ไว้ให้ฟองมันละลาย นี่รุ่งขึ้นมาอีกวันหนึ่งมาเปิดฝาดูซิ เนี่ยแล้วก็ลองดู ฟองหายหมดแล้วจริงๆนะครับ และส่วนผสมที่ละลายไม่หมดก็ละลายจนหมดไปแล้ว นะวันนี้บรรจุลงขวด นะเนี่ยมีขวดอยู่ สองลิตร นะฮะมีมีเป็นสิบขวดแหละแต่วันนี้ใส่แค่ นะสิบห้าลิตรพอ นะก็ใช้ขวดแค่ เท่าไหร่ หกขวดหกสองสิบสองหกสามสิบแปดนี่ประมาณเจ็ดขวด นะเจ็ดขวดก็พอละ ก็ข้นหน่อย นะครับเวลาใช้ก็ไปผสมน้ำเอา เนี่ยเทจนสุดท้ายนะ ติดถังนี่ยังได้อีกตั้งเยอะนะเอามือกวาดลงมานะครับ นะขวดเต็มแล้วเหลืออีกนิดหนึ่งนี่จะใส่ขวดใหม่ก็ไม่ใช่